Alright กินข้าวดีกว่า น้องบักมานี่มา มาใกล้ๆมา มาใกล้ให้แฟนๆเห็นหน่อยเร็ว ลุก น้องบัก น้องบัก bye bye สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กินอ่ะ กินอ่ะ ข้าวกับส้มตำกับมีแอนนะคะ มีแอนได้แว่นใหม่มานะคะไปตัดแว่นมา มันยังเอ่อ เขาเจ้าบอกว่าให้ใส่ ให้ใส่ตลอดนะคะ อย่าถอด เพราะว่า มันสิได้ชิน มีแอนก็บ่ค่อยชินปานใดปกติอยู่บ้านมีแอนบ่ค่อยใส่แว่นไง มื้อนี้กินข้าวกับส้มตำค่ะ ส้มตำ บ่ได้บ่มีข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเจ้าเอาเนาะค่ะเนาะ น้องบัก ใส่เสื้อ มานี่มา ใส่เสื้อจะบ่งอแง <laughs> ใส่เสื้อจะอยู่นิ่งๆ น่ารักมากน้องบัก หมูทอด อืมจ้ะ หมูทอด ส้มตำ อืม หิวข้าว ปกติกินข้าวบ่ใส่แว่น มื้อนี้ใส่แว่นเป็น จั่งใดก็บ่รู้ พระเจ้าบอกว่า ให้ใส่ตลอดนะ จะได้ชิน มันเป็นแบบว่า มีสามเล่นอะค่ะ <laughs> สามเล่น อธิบายไม่ถูก อืม อร่อยอยู่จ้ะ หมูทอดไม่ได้กินดน ส่วนมากกินเป็นแต่แบบว่า หมูหมูแบบว่า ย่างกระทะ เป็นแบบสเต็กค่ะ จังซี่ พ่อบ้านกับโอเว่นเขาเจ้าบ่ค่อยกิน เขาเจ้ามักแบบนุ่มๆ โอเว่นบ่ปานใดด้วยพ่อบ้านบ่ บ่ค่อยถนัด เนื้อเฮือน ถ้าเราเอามาทอดแห้งๆเราก็บ่กินนำเราสิกินเป็นเนื้อย่างสเต็ก อืม ความรู้สึก <laughs> ส้มตำใส่พริกแห้ง เผ็ดบ่เผ็ด กินเผ็ดหลายแสบท้อง เสื้อตัวนี้เอาน้องมักอยู่ขนาด บ่งอแงเลย <laughs> หนู <laughs> ยืนจีรับแล้ว หิวข้าวจ้ะ มื้อเช้าบ่ได้กินข้าว อากาศหนาวหนาวค่ะติดลบ ติดลบเท่าใดมื้อเช้าติดลบห้า หนาวอีกเหรอ สิเข้าเดือน สิเข้าเดือนมิอ่า มีนาเหรอเนาะพูดถึงว่า ปลายเดือนกุมภาเหรอ อากาศยังหนาวอยู่เลยน้องบาง อืม หันหลังให้มามีเครียด เครียดมามีใส่เสื้อให้ ไปบ่เป็นเลยบัดนี้หนู อืม ตำบักหุ่ง น้ำปลาบักนาวปลาแดก บ่ได้ใส่น้ำตาล พยายามลดน้ำตาล มี้แอนกินกินข้าวกิน นี่หยัง แล้วจ้า มัน อดไปได้ก็กินที่เก่าหั่นล่ะพูดถึง ยามันถอเฮาอายุหลายแล้ว <laughs> สิให้มาหุ่นดีคือสาวๆสิเป็นไปบ่ได้ดอกโตซอยก็บ่มี แต่เจ้าท่วงมีแอนอ้วน เป็นเลยว่าย่ำเถอะสุขภาพดีก็พอแล้ว <laughs> ได้นอนหลับขับถ่ายสะดวกเดี๋ยวว่าสุดยอดแล้ว อืม หน้าก็บ่สวย บ้านเฮามีแต่คนสวยๆเพราะว่าคลินิกมันเยอะ นี่ไม่มี มันจะคลินิกหมอ รักษาโรคแล้วก็คลินิกหมอฟัน คลินิกผิวพรรณนี่ยังก็บ่มีดอกจ้าอยู่นำหมู่เนี่ย หมายถึงเมืองมีแอนอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองเกษียณเขาเจ้าบ่สนใจของพวกนี้แล้ว อืม เนาะ อืม ชิเจ้า ชิเจ้า ชิเจ้าไหม อืม ชิดดาวไหมลูก อืมไม่ให้กินนั่น ไม่อยากเห็นดอกไม่อยากเห็นพ่อบ้านเห็นได้บอกพ่อบ้านเด้อ อืม อืม ใส่เสื้อทหารอยู่ รูป รูปหล่อจังเลย กินกับข้าวเจ้าก็อร่อยอยู่จ้ะ อืม ไม่ได้กินดน มันเป็นหมักฮวงเลยจ้ะเป็นหัวผัก หัวผักที่เคยจำนั่นล่ะ หมักฮวงอยู่นี่มีแต่หมักฮวงฮาวายมันสุก ตำบ่แซ่บ อืม กินกับหมูทอดอร่อยอร่อย จานเขามีแอนกับของน้องบัก คือกัน <laughs> มีแอนซื้อสองใบใบน้อยให้มีแอนใบใหญ่ให้น้องบัก อืมน้องบักอะ ฮักคือลูกนี่แหละจ้า อืม จ้ะ กินอีหยังก็แซ่บ กลับมากินแต่ว่าพยายามให้ถ้วยมันน้อยลง <laughs> แต่ว่าถ้ากินกับลูกนี่ถึงไหนถึงกันมันมันอร่อยไงกินกับลูกกับพ่อบ้าน อืม อืมอร่อย เอาซะแม่ มากินตำบักหุ่งกันเนี่ย ให้น้องบักกินนะ แซ่บพี่จ้าแซ่บแบบ แซ่บแบบล่องทงอ่ะแบบเปล่าๆอ่ะ อืม หมูทอด อร่อยอร่อยไม่ได้ปรุงอย่างหลายด้วยหมูนี่ไม่ได้หมักโดนซ้ำ เกลือพริกไทย แล้วก็ ผงอัน ผงกระเทียมไม่ได้ใส่เป็นกระเทียมหัวใส่ผงกระเทียม แล้วก็ผงไก่หน่อยๆเอามาทอด ไม่ได้ทอดน้ำมันหลายเลยจ้ะ ทอดน้ำมันติดกระทะหน่อยๆ อร่อย กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะอร่อย ตามสัญญาวันหยุด มาเจอกัน มีแอนมากขนาดเลยทอดแห้งๆนั่นสิ อืม ได้กินยังสิไม่แห้ง อาหารฝรั่งกับบ่ บ่ถนัด บ่รู้สิใส่ได้โดนปานใดอยู่อยู่ในบ้าน เพราะว่าอยู่ในบ้านเมียนบ่ถนัดใส่แว่นตา มันพื้นที่มันมันจ่อไง เลยบ่ใส่มันเหลียวเห็นอยู่ ไปตรวจสายตาสองอาทิตย์ที่แล้ว ก็เลยตัดแว่นใหม่พร้อม อร่อย สีคือตำบักหุ่งเฮิมนะ หัวผักจ้ะ พอได้อยู่ ถามว่าเอา รสชาติแบบตำบักหุ่งน่ะ มันพอได้อยู่แต่มันบ่ถึงกับตำบักหุ่งบักหุ่งมันสิ จืดๆแม่นบ่ อันนี้มันสิแบบ กินมันสิฉุนๆจักหน่อยนะ กินอันนี้เราแบบ แก้ขัดได้จ้ะ เอาเอาล่มตำบักหุ่งเลยเนี่ย มันก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อืม อืม บักถั่วแซ่บแซ่บ อยากกินข้าวอีกหรือเปล่าเอาแล้ว ไปแล้วจ้า เดี๋ยวมีแอนขออนุญาตทำความสะอาดล้างไม้ล้างมือ พาน้องบากออกไป ทำธุระ เราบายบายนี่มีแอนว่าสิเฮ็ดคลิปตุ๊กตาถ้ามีแอน <laughs> ถ้ามีแอนนั้นคิดออกว่าสิเฮ็ดสุดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่เข้ามา ชมคลิปเนาะจ้ะเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้มีแอนกับครอบครัวในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โชคดีนะจ้า